กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับ SS Coffee Plus นะคะกาแฟดีๆสำหรับคุณผู้หญิงนะคะเบาหวานความดันลดน้ำหนักอยู่นะคะสามารถที่จะดื่มได้เพราะว่า SS Coffee Plus เนี่ยนะคะเป็นกาแฟที่ไม่ได้ใส่น้ำตาลใส่ความหวานของหญ้าหวานลงไปแทนแล้วก็ใส่สารสกัดอีกหนึ่งตัวนั้นนั่นก็คือนะคะสารสกัดเขาเรียกว่า ซอยโปรตีนทำให้ผิวของคุณเนียนนุ่มชุ่มชื่นนะฮะด้วยเขาเรียกว่าซอยโปรตีนเนี่ยแหละค่ะวันนี้สามารถดื่มได้ทั้งเช้ากลางวันนะคะตอนเย็นไม่แนะนำให้ดื่มเพราะว่าบางคนดื่มแล้วแบบว่ากลัวกันว่าเดี๋ยวจะนอนไม่หลับงั้นก็หลีกเลี่ยงช่วงเย็นไปแล้วกันเช้ากับช่วงบ่ายๆเนี่ยนะคะสามารถที่จะดื่มกาแฟได้ SS Coffee Plus รสชาติอร่อยกลมกล่อมค่ะ
ครับวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นเลย 1 กล่องราคากล่องละ 350 บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยกับ SS Coffee Plus ครับซื้อ 3 กล่องแถมฟรี
ค่ะ
1 กล่องครับราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะฮะถ้าใครสนใจก็โทรได้เลยครับ 0957184624 หรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะจ๊ะ
ข่าวบันเทิงต่อไปค่ะ
ช่วงนี้ขอเหมาเป็นเอ้ ชุติมาทั้งหมดเลยแล้วกันนะฮะพูดถึงกระแสที่กำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยเองก็ไปออกโหนกระแส นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีประเด็นที่พูดถึงเยอะพอหมดโหนกระแสปุ๊บพอลงมาจากตึกของการถ่ายทำ
มาลีนนท์
นักข่าวก็รออยู่ด้านหน้าประตูเลย
ค่ะ
นะฮะก็เลยไปถามพี่เอกันนะกรณีว่ายังไงเห็นโพสต์ล่าสุดเนี่ยที่บอกชาวนากับงูเห่าแล้วไปออกโหนกระแสเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นยังไงจ่อฟ้องเอาให้สุดแล้วย้ำเลยนะว่าไม่มีการไกล่เกลี่ยกับเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
เอ้ ชุติมานะครับลั่นเหมือนชาวนากับงูเห่าจ่อฟ้องเอาให้สุดไม่ไกล่เกลี่ยนะฮะหลังจากที่นั่นแหละครับไปออกรายการโหนกระแสล่าสุดเองเนี่ยคุณเอมีการบอกว่าไม่ได้ผ่อนต่อแล้วเอาจริงๆคือการเลิกกับแฟนแล้วเนี่ยทั้งดาวทั้งผ่อนเนี่ยเลิกกันแล้วก็ต้องผ่อนต่อไหมตนดูแลเขามาทั้งชีวิตแล้วถึงเวลาที่เราต้องไปจากบ้านนะฮะตนก็ออกให้ไปให้นะฮะงานนี้เองเนี่ยนอกจากนี้ยังบอกสาเหตุที่ต่างคนต่างเลิกกันเพราะว่าน้องเนี่ยไม่ได้มีเราแค่คนเดียวพี่เอพูดแบบนี้นะอันนี้พี่เอพูดนะบอกว่าเที่ยวของเขาไปตามภาษาวัยรุ่นเขาก็ไปเที่ยวตลอดเรื่องผู้หญิงตนก็เคยจับได้มาแล้วอย่างที่เคยเป็นข่าวตนก็ไปจับได้มาไม่รู้กี่ต่อกี่รอบแล้วที่เป็นข่าวไปถามต่อว่าในวันที่เลิกกันเคยจะเอาบ้านเอารถไหมนะฮะคุณเอบอกว่าที่เราให้บ้านให้รถเป็นชื่อเขาเนี่ยเพราะเราอยากให้เขามีอนาคตที่ดีมีชีวิตที่ดีคิดว่าจะอยู่ด้วยกันนานๆนะตอนนั้นนะและก็ดาวให้ผ่อนให้ส่งเรียนด้วยเรียกว่าดูแลหัวจะหลดเท้าเลยทีเดียวบอกไม่ได้ว่าคิดในสิ่งที่ไปให้ในวันนั้นนะกลับมาไม่คิดเลยว่ามันจะมาทำร้ายกันเราในวันนี้ตนเสียความรู้สึกแต่ไม่ได้เสียดายเงินนะฮะพี่เอบอกแบบนี้คือน้องเขายังเด็กเนี่ย สามารถไปที่อื่นได้แต่เราเนี่ยพอแล้วอายุ55แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้ทั้งเจ็บทั้งกายทั้งใจเสียทั้งเงินเอบอกเลยว่าตนพูดเสมอว่าวันหนึ่งเด็กต้องไป เพราะเราอายุมากแล้ว แต่การไปไม่ใช่เป็นการร้องขอความเป็นธรรมทำให้ตนต้องเป็นข่าวแบบนี้นะชื่อเสียงเนี่ยไม่ได้สร้างภายในวันเดียว แล้วบอกเราว่าอยู่วงการมานานสื่อเนี่ยเข้าข้างเรา ซึ่งมันไม่ใช่ เพราะสื่อมวลชนเขามีจรรยาบรรณนะฮะ พร้อมตอบเรื่อง
ไม่เข้าข้างค่ะเพราะสื่อรักเอกค่ะ
พร้อมตอบเรื่องการพนันออนไลน์คือตนไม่รู้เรื่องเขาเล่นของเขาเอง ที่เขาบอกว่าตนเนี่ยหมดตัว ถ้าใครไปติดตามจะรู้ว่าตนเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเยอะมากกว่า 9 ตัวนะ ยังมีละครตลอดปีเนี้ยที่มาเนี่ยติดต่อมาเนี่ย3เรื่องแล้วพี่เอบอกแบบนี้จะมาหมดตัวได้ยังไง และตนยังขึ้นคอนเสิร์ตอยู่เลย ส่วนที่แม่เขาบอกว่าตนเนี่ยต้องไปยืมเงินเขา 50,000 บาท เอาเป็นว่าเงินตนทั้งหมดอยู่ที่ลูกเขาดีกว่า เขาจะให้แม่เขาก็เป็นเรื่องของเขา แต่มันเป็นเงินของพี่เอทั้งนั้นนะฮะ งานนี้เองนะพี่เอก็บอกแล้วว่าไม่ได้เสียดายเงินนะ แต่เสียดายความรู้สึกมากกว่า ด้านทนายบอกว่าเรื่องฟ้องคดีต้องไปดูกันที่พยานหลักฐานกันก่อนว่าเฮ้ยเรื่องนี้จะไปกันได้ไกลแค่ไหน
ใช
เพราะต่อนนี้ยังไม่มีทิศทางอะไรเลยพี่เอก็เลยบอกว่าไม่คิดจะไกล่เกลี่ยหลังบ้านแน่นอน
ฮะ
ยันว่าเอาให้สุดเรื่องนี้ ไม่คิดจะเรียกร้องสิ่งที่ให้ไปด้วย ซึ่งถ้าตนจะฟ้องก็น่าจะฟ้องไปในทางที่ในกรณีทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงไหมพี่เอบอกแบบนี้ เพราะเราเนี่ยไม่ได้สร้างชื่อเสียงมาในวันเดียว ตนเป็นดารานักร้องเป็นนางสาวไทย กว่าจะทำให้คนรักขนาดเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาเอ้ย วันเดียวนะ ส่วนฟ้องในอนาคตจะเป็นยังไงมันอยู่ที่น้องเขาเลย เขาเป็นเด็กน่ารัก ด้วยความที่เขาอ่อนหัดมันก็จะมีใครต่อใครทำอะไรเขาสักอย่างหาอยากให้เขาได้คิดได้โตขึ้นไวๆนะฮะเอก็บอกว่าในส่วนของคอมเมนต์ช่างเหอะไม่สนใจอะไรแล้วใครจะอยู่ข้างใครก็เรื่องของเขาเลย ถามสุดท้ายนี้ถามพี่เอเลยสั้นๆว่า มีแฟนเด็กเข็ดไหมไม่รู้พี่เอตอบว่าอะไร เข็ดนะรอบเนี้ยเข็ดมาก แต่ก็ตอบไม่ได้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง เพราะถ้าวันหน้ามีเด็กมาชอบอีกเราก็ต้อง
เราก็ต้องส่องอีก
ชอบเด็ก เราก็ต้องส่งไม่ใช่ บอกว่าเราก็ต้องตอบไม่ได้อยู่ดี ถ้าเจอคนดีก็สาธุขอให้เจอสักครั้งหนึ่งก่อนตายก็ได้อ้าวเอาจริง
ก็เจอมาตั้งหลายครั้งแล้วก็ไม่เอาเขา
ๆพบเด็กก็ดีเขาก็ว่าอย่างนี้ สุดท้ายหลังจบสัมภาษณ์ด้านเอก็ได้มีการทิ้งท้ายกับสื่อมวลชนด้วยการร้องเพลงสำนึกบุญคุณ หลังอยากจะให้ร้องคอนเสิร์ตกัน
แม่ต้องหยุดได้แล้วแม่ก็ยังแขวะเขาไม่เลิกเขาก็บอกแล้วให้หยุดตั้งแต่ในรายการแล้วนะหนูจะพูดเรื่องแม่แล้วกันทีแรกว่าจะไม่ดูเพราะเมื่อวานขายของใน
อืม
TikTok
อืม
ก็คนมาดูยังดูยังอีห่ากูขายของอยู่กูจะมานั่งดูได้ไงสินค้ามันตกไป2ชิ้นกูต้องมานั่งไลฟ์ใหม่ เมื่อวานนั่งดูแล้วนะคะพูดกันแบบในฐานะที่เคยเจอทั้งสองคนนะคะในงานสตาร์ปาร์ตี้ทีวีพูนะคะ ฟ้องนี่มันเป็นคนซื่อๆออกจะบื้อๆนิดๆนะคะพี่เอเป็นคนรักใครรักจริง นะคะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกค่ะเรื่องนี้พี่บอกเลย
อืม
อารมณ์ล้วนๆนะคะอารมณ์ล้วนๆพี่เอยังรักเด็กคนนี้อยู่ ยังรักและรักมากถึงปากบอกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วลองไอ้ฟ้องมันเข้าไปก้มกราบสิ พี่เอก็ไปอยู่กับมันอีก นะคะ
อืม
พูดในฐานะรู้จักพี่เอมาเกือบ20 ปีนะคะสัมภาษณ์พี่เอบ่อยพี่เอเป็นคนน่ารักก็อย่างที่บอกว่าพี่เอเป็นที่รักของสื่อมวลชน ยังรักไอ้ฟองอยู่แล้วรักมากด้วย แล้วถ้าคนเราไม่รักเนี่ยจะไปนั่งรู้หรือว่ามันสักอะไรบ้าง
อืม
คนเราถ้าไม่รักเนี่ยจะไปรู้หรือมันจะไปทำบาร์โฮสอาชีพบาร์โฮสไม่ผิดหรอกค่ะ อาชีพบาร์โฮสไม่ผิดถ้าเขาทำงานเพื่อเลี้ยงพ่อแม่ทำงานเพื่อเลี้ยงตัวเองอาชีพบาร์โฮสมันไม่ใช่มันเป็นอาชีพก็คือหมายความว่านั่งเป็นเพื่อนใครเหงาเฉยๆญี่ปุ่นมันก็มี นะคะนี่รู้หมดไปทำบาร์โฮสที่ไหนยังไงตรงไหนรู้หมด
อืม
สักตรงไหนสักชื่อใครมีคนเลี้ยงรู้หมด ยังรักอยู่แล้วรักมาก
อืม
แล้วรักมาก นะคะผิดไหมที่จะรักกันไม่ผิดค่ะ แล้วก็คู่เนี้ย ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาโดยตลอด6 ปีที่ผ่านมา
อืม
ร่วมทุกข์ร่วมสุขมีก็กินด้วยกันไม่มีก็อดด้วยกัน ช่วยกันทำมาหากิน เอาพูดง่ายๆเป็นแฟนกันถ้าพูดกันตามหลักชาวบ้านค่ะผัวเมีย
อืม
ช่วยกันทำมาหากินสารพัดสารเพ อีฟ้องมันก็ช่วยพี่เอพี่เอก็ช่วยอีฟ้อง แต่เมื่อวันหนึ่งความรักมันถึงทางตัน
อืม
มันจบที่6 ปีถามว่าเขาดึงกันถึงมา6 ปีเนี่ยรุ่นแม่กับรุ่นลูกเนี่ยดึงกันมาถึง6 ปีอะถือว่าเก่ง
นานนะ
ถือว่าเก่งถือว่านาน
อืม
นะคะถือว่าเก่งถือว่านานอดทนกันมาโดยตลอด แต่เมื่อมันถึงทางตันมันถึงสุดทางแล้วเนี่ยต้องมีสติในการที่จะต้องเลิกกัน
อืม
นะคะต้องมีสติที่จะต้องเลิกกัน ถ้าพี่เอนิ่ง นิ่งตั้งแต่แรกไม่พูดเยอะ หนูเชื่อว่าไอ้ฟองกลับ
อืม
หนูเชื่อว่าไอ้ฟ้องมันกลับ เพราะทุกวันนี้มันก็ยังไม่รู้ว่าพี่เอหอบเสื้อผ้าหนีมันไปทำไม แต่ว่าเมื่อมันถึงทางตันมันก็ต้องแยกย้ายไม่อยากให้ฟ้องร้องกันเพราะว่าเป็นคนที่เคยรักกันมาก่อนแล้วรักกันมากด้วยเป็นคู่รักที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาอดด้วยกันกินด้วยกันเที่ยวด้วยกัน
อืม
ไปต่างประเทศด้วยกัน ช่วยกันแก้ไขปัญหาของกันและกัน เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ฟ้องไม่อยากให้ค้าฟาร์ม
อืม อืม
ทนายคนไหนที่ไปยุให้ฟ้องให้ฟ้องให้ฟ้องทนายคนนั้นแสดงว่านิสัยไม่ดี
อืม
ค้าความ เขาเป็นคนที่เขาเคยรักกันมาก่อนและพี่เอยังรักเด็กคนนี้อยู่แล้วรักมากด้วย
ครับ
นะคะค่อยๆคุยโดยมีสติ
อืม
นะคะค่อยๆคุยโดยมีสตินะคะแล้วก็ คู่เนี้ย ถือว่าเก่งแล้วดึงกันถึงมันถึง6 ปีก็ถือว่าเป็นคู่แท้
อืม
ถือว่าเป็นคู่แท้ถ้าเกิดตามตำราของหมอดูอะนะคะมันเป็นคู่แท้กันแล้วล่ะแต่ว่ามันมีระยะเวลาแค่6 ปีแล้วก็ทุกคนก็ต้องแยกย้ายอนาคตอาจจะกลับมาอีกก็ได้
อืม อืม
เราจะไปรู้เหรอเพราะพี่เอยังรักอยู่ดูก็รู้รักมากด้วยปากบอกไม่เอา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  ลอยฟ้องมันบอกผมยังรักพี่อยู่รู้รับรอง เชื่อกูเถอะเดี๋ยวเผลอๆได้รถอีกคัน
อืม นะคราวนี้กรณีของปมรถเรื่องรถเรื่องเงินแบบไปไหนไปซ่อนหรือเปล่าทำไมไม่ผ่อนต่อเนี่ยเมื่อวานเนี่ยในรายการโหนกระแสก็ค่อนข้างเดือดพอสมควรนะฮะคราวนี้พี่หนุ่มกรรชัยเลยถามว่าทำไมเลิกกันนะครับมันก็มีประเด็นที่พอพี่หนุ่มสิ้นคำถามปุ๊บเนี่ยนะทางด้านของแม่ของคุณฟองเองก็พูดขึ้นมาว่าเขาหมดตัวแล้วไงโน่นนี่นั่นต่างๆอันนี้มันเลยเป็นไวรัลขึ้นมาว่าเอ้ยทำไมคุณแม่ถึงไปพูดแบบนั้นนะฮะซึ่งงานนี้เองเนี่ยนะครับพอกำลังถกเถียงกันอยู่ในรายการเนี่ยนะฮะขณะที่พี่หนุ่มกรรชัยถามขึ้นว่าที่เลิกกันเนี่ยเพราะอะไรด้านแม่ของคุณฟองเนี่ยก็ลั่นตอบว่าเขาไม่มีเงินไงเขาหมดตัวเขาไม่มีตังค์ไงทำเอาคุณเอถึงกับเปรยพูดมาในรายการแบบเสียงนิ่มๆเชื่อๆเบาๆเลยนะบอกว่าพอไม่มีเงินก็หมดความหมายเหรอคะขณะที่ฟองก็พูดว่าผมยังงงว่าผมผิดอะไรที่พี่หนีออกจากบ้านไปกับลูกบุญธรรมเขาแล้วทิ้งภาระไว้ให้ผมนะฮะซึ่งมีคลิปให้ดูสักนิดหนึ่งและกันช่วงที่คุณแม่ของคุณฟองเนี่ยพูดว่าก็หมดตัวหมดเงินแล้วไงถึงได้เลิกกันลองไปดูคลิปนิดหนึ่งครับ
เห็นไหมล่ะ เออ
ผมถามหน่อย นะ
อืม
ที่เลิกกันมันเลิกกันเพราะอะไรเหรอ
เขาไม่มีตังค์อ่ะเขาหมดงูหมดตัว
ใคร
อ๋อ
คนนั้นอ่ะ
หมายถึงเอเนี่ยหมดตัว
อืม
เขาไม่มีตังค์อ่ะ
แล้วยังไง ก็เลยเลิกเหรอ
พอไม่มีเงินก็หมดความหมายอย่างนั้นเหรอคะเหรอคะ
อ่ะโอเคมา
ใช่อย่างนั้นเลยเหรอคะ
อย่างนั้นเหรอ
เข้ามาพอละ คือมันก็เคยเป็นวลีเด็ดในวลีที่มันโดยรวมนะคะ
อืม
แม่ฟ้องกับพี่เอเนี่ยน่าจะอายุใกล้ๆกัน
อืม
สมัยก่อนเนี่ยก็ไปขอลูกชายเขากับคุณแม่คนนี้นั่นแหละ
อืม
แม่เขาก็ต้องรักลูกเขาเขาก็ถามลูกเขาแล้วว่ามันจะรอดไหมเพราะว่ามันรุ่นใหญ่กับรุ่นเด็ก
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กมันก็มีความรัก นะคะมีความรัก พี่ว่าเนี่ยที่เขาเล่าให้เราฟังเนี่ยแค่ 10% มันยังมีอีกประมาณ 90 <laughs> เยอะแยะที่เขายังไม่เล่าให้เราฟัง
ซึ่งมันถกเถียงไปเนี่ยก็ทางด้านของแม่คุณฟองเนี่ยถึงกับลั่นเลยนะบอกว่าเอ๊คุณอย่าตอแหลมากสิอันนี้ก็ลั่นกลางรายการของไอ้นี้เลยนะ
เขาสนิทกันเขาสนิทกัน
วันนั้นที่ เพราะว่าวันนั้นที่เขาโทรไปจะไปซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยแม่ก็บอกว่าอย่าซื้อเลยเอ๊จะไหวหรอแต่เขาก็บอกว่าเขาเช่าคอนโดอยู่ซื้อบ้านมาจ่ายค่าบ้านดีกว่าไหมเดี๋ยวเลิกทำยังไงล่ะ
เออ
เขาก็บอกว่าเลิกกันเขาก็มีบ้านมีรถอยู่แล้วเขาพูดมาแบบนี้อันนี้ทางด้านของแม่คุณฟองพูดนะฮะก็เลยมันคนก็เลยเป็นประเด็นในรายการล่ะ
คือเขาสนิทกันกับคู่นี้เขาวัยเดียวกัน ไก่เห็นนมงูงูเห็นตีนไก่ เพราะฉะนั้นเขาสนิทกันค่ะเพราะว่าเมื่อกี้หลุดกันมาในรายการก็ไปช่วยเขาขายของตามตลาดนัดด้วยพี่เอก็
อืม
ไปช่วยแม่ฟ้องเขาขายของเขาคนกาญจนบุรี
อืม
เขาสนิทกันค่ะเขาสนิทกันเขาเหมือนกับเขาวัยเดียวกันแม่กับเอนี่วัยเดียวกันเลยนะคะวัยเดียวกันเลยแล้วก
อืม อืม็
เรื่องตรงนี้มันแค่รายละเอียดปีกย่อย นะคะ ปีกย่อยเฉยๆเรื่องว่าไปเล่นการพนันอันนั้นมันเป็นมหากรรมสาวไส้ให้กากินแล้วนะคะ คือคนเราเนี่ยเป็นผัวเมียกันเป็นแฟนกันเนี่ยนะคะคนเรามาร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันสุขก็อยู่ด้วยกันทุกข์ก็อยู่ด้วยกันอดก็อยู่ด้วยกันอิ่มก็อยู่ด้วยกัน
อืม
แต่พอวันหนึ่งความรักมันถึงทางตันเราต้องมีสติในการเลิกลา นะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งคู่เลย พี่เอก็ยังรักฟ้องอยู่ดูก็รู้ค่ะ ไม่งั้นจะตามส่งตามสืบเหรอคะ
อืม
ยังรักอยู่มากรักแล้วรักมากด้วย แล้วก็เราอย่าลืมนะคะว่าเขาเป็นแฟนกันเขานอนคุยกันเขาไม่ได้นั่งคุยกันเหมือนเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดที่เขาไม่ได้เล่าให้เราฟังมีอีกเยอะ ข้อตกลงต่างๆ ที่เขาสัญญากันซึ่งกันและกัน จะดูแลกันไปยังไงแล้วก็จะทำยังไงข้อตกมันต้องมีข้อตกลงอยู่แล้วค่ะคู่นี้
อืม
แต่ไม่ได้เล่าออกมาในรายการ เพราะรายการมันก็มันได้แค่ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม มันก็แค่นั้นแหละค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากท้าความแยกย้ายแล้วก็ ทำตามที่ตกลงกันไว้ดีกว่า แล้วก็ค่อยๆคุย ค่อยๆเคลียร์กัน
อืม
นะคะ
ครับอ่ะ
เพราะว่าทั้งคู่ไม่ใช่คนที่เจอกันแล้วทะเลาะกันเลย ทั้งคู่คือคนที่รักกันมากมาก่อน
อ่า เออ
รักกันมากมาก่อนจำคำพี่เต๋านะคะ สุขก็อยู่ด้วยกัน ทุกข์ก็อยู่ด้วยกัน
อืม
อดก็อยู่ด้วยกัน อิ่มก็อยู่ด้วยกันจำคำนี้ไว้แล้วก็ใช้สติในการเลิกลาค่ะ
ครับเอาซึ่งหลายคนถามประเด็นนี้เอ๊ะทำไมทางด้านของเด็กไอดอลประตูน้ำอย่างแม่ลีน่าจังไม่มาพูดเรื่องนี้บ้างหรอเห็นทุกประเด็นนะแม่ลีน่าจังเขาต้องพูดหมดเลย
อ๋อเมื่อวานคุยกับกู
เออ
กูก็เลยเล่าให้ฟังรายละเอียด
เออ
แกก็เลยไม่ไลฟ์สดแล้ว
แต่ก็มีพูดนะวันนี้มีคลิปมาให้ดูด้วยแต่แค่ว่าให้บอกว่าวิกแบบกรุบกริบไม่ได้แบบไม่ได้อะไร
ดูมีใช่ไหม ก็นั่นแหละก็ไลฟ์อยู่แล้วกูโคเข้าไปแล้วแกก็เลยหยุดไลฟ์
แบบกรุบกริบ เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันนิดหนึ่งว่าแม่ลีน่าจังพูดถึงประเด็นนี้ยังไงบ้างเอาแค่กรุบกริบพอนะ
อันนี้พูดตรงๆถ้าไปด่าเขาอีตอแหลนี่เขาก็ฟ้องได้เลยนะแม่ผัวที่ไปด่า เพราะว่ามันเป็นออกสื่อหมิ่นประมาทในการโฆษณาใช่ไหม มันก็ได้ประโยชน์ทั้งคู่แหละ ผู้ชายก็ได้เยไง ได้เยผู้หญิงไง ผู้หญิงก็ได้ประโยชน์ได้กินเด็กไง มันหล่อด้วยไง
เออใช่
หุ่นดีด้วยสูง185หน้าตาดีด้วย
รอ
แต่คนที่มาออกอะเลือดสาดกันหมดเลยเลือดซิบหมดเลย อ่ะ นี่ผัวก็มาแฉเมียว่าเล่นการพนันออนไลน์ <laughs> เมียก็แฉผัวว่า ไปขายเป็นผู้ชายบาร์โฮส เอาฝ่ายแม่ผัวก็มาด่าลูกสะใภ้เลยอีตอแหล มึงมาขอลูกกูว่าจะส่งลูกกูไปเรียน เห็นว่าเป็นนางงาม <laughs> ชีวิตเนาะ
อันนี้ก่อน
อืม
หลังจากคุยกับพี่เต๋าแล้วไง แล้วแม่ก็เลยไลฟ์สดต่อ
อืม อืม
คือเดี๋ยวพี่เต๋าบอกนั่นแหละค่ะ มันเป็นมหากรรมสาวไส้ให้กากิน
อืม
นะคะ นึกถึงตอนรักกันค่ะนะคะ อย่าไปนึกถึงตอนโกรธแค้นกัน
อืม
แล้วเรื่องคดีทุกสิ่งทุกอย่างสามารถที่จะเคลียร์กันได้โดยไม่ต้องฟ้องร้องค่ะ
ไปคุยกันหลังบ้าน
หลังบ้านค่อยๆคุยกัน
เอา แม่ก็จะบอกว่าทนายไม่ต้องมายุ่ง
ทนายดูในเรื่องของเอกสาร เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคนที่จะเป็นคนตัดสินใจก็คือพี่เอกับฟรอง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มีสตินะคะ อย่าไปด่าว่าไอ้ฟ้องมันเป็นเด็กบาร์โฮสไปด่าอย่างนั้นเขาไม่ได้เขาฟ้องได้นะคะ เพราะว่า
อืม
ถามว่าทำบาร์โฮสผิดไหมเด็กมันไม่มีทางไปมันก็ต้องเข้าบาร์โฮสแต่บาร์โฮสเขาไม่ได้เป็นต้องเข้าใจคำว่าบาร์โฮสด้วยนะครับบาร์โฮสมันไม่ใช่บาร์อักโกโก้แล้วก็นั่งโชว์เคกันแล้วก็ออฟไปข้างนอกมันไม่ใช่บาร์โฮสมันเป็นอีกระดับหนึ่งที่จะมีผู้หญิงอีกแบบหนึ่งไปเที่ยว
อืม อืม อืม
นะคะเด็กมันไม่มีทางเลือกนะคะ
อืม
ส่วนพี่เอนะคะก็รักมากยอมทำสัญญาแม้กระทั่งรู้ว่าตัวเองเสียเปรียบแต่ด้วยความรักฟ้องก็ยอมหมด นะคะด้วยความรักฟ้องก็ยอมหมดถึงแม้พี่เอจะไม่ได้พูดความจริงออกมาเกือบ 100%
อืม
แต่ก็รักเขามากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาความรักที่เคยมีทั้งสองคนเป็นที่ตั้งแล้วค่อยๆคุยกันค่ะ
อืม
ค่อยๆคุยกัน แล้วก็ต้องห้ามไปแขวะ ซึ่งกันและกันอีกให้แยกย้ายจริงๆอย่าไปให้สัมภาษณ์แขวะเขาอย่างงู้นอย่างนี้เพราะว่า
อืม
มันคนเป็นแม่เขาก็มีความรู้สึกว่ามันโดนเยอะเกินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไม่แขวะเขาต้องไม่ไปกัดเขาอะไรสำนึกบุญคงบุญคุณต้องไม่ไปร้องนะคะต้องไม่ไปร้องแล้วนะคะ
อืม
ต้องนิ่งๆแม่ต้องนิ่งแล้วนะคะแล้วนึกถึงตอนที่จำเต่านะคะรักกันกินอิ่มด้วยกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและตอนลำบากก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ทิ้งกันไปให้นึกถึงตอนนี้
อืม
ถ้าไปนึกถึงตอนมันไปมีคนนั้นมันสักคนนี้พี่เอหน่วยหนูบอกเลยหน่วยแล้วเรารักเขามากด้วย แล้วมันจะไม่จบ นะคะมันจะไม่จบปากบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่เต๋าไม่เชื่อหรอก นะคะเต๋าไม่เชื่อเพราะเต๋ารู้จักพี่เอมา20 ปีเต๋าไม่เชื่อเพราะพี่เอเนี่ยเป็นคนปากร้ายใจดี
อืม
นะคะถ้าไม่รักเขาขนาดนั้นจะทำสัญญาให้ตัวเองเสียเปรียบได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ถ้าไม่รักเขาขนาดนั้นจะทำสัญญาให้ตัวเองเสียเปรียบได้ขนาดนั้นเลยเหรอแสดงว่ามันจะต้อง มีข้อตกลงกันมันก็ต้องมีความดีซึ่งกันและกันตอนอยู่ด้วยกันมันต้องมีความดี
อืม ครับ
เอ๊ก็ต้องมีความดีฟ้องมันก็ต้องมีความดีนะคะเวลาเลิกกันต้องเอาความดีมาคุยกันค่ะ
ครับ
อย่าเอาอคติเอาอคติที่หายหมดค่ะ
โอเค ครับ
นะคะ
อ่ะพักเบรกดีกว่า
กินกาแฟดีกว่าจะได้ใจเย็นๆนะคะ SS Coffee Plus นะคะเหมาะสำหรับผู้หญิงนะคะไม่อ้วนนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าใส่หญ้าหวานนะคะแล้วก็มีซอยโปรตีนทำให้ผิวของคุณเนียนนุ่มนะคะต้อง SS Coffee Plus ค่ะ
ใช่ครับ ครับวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นเลยนะครับ1กล่องราคากล่องละ350 บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยคุณผู้ชมซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องครับราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นสนใจโทรเลยครับ0957184624นะครับหรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ